สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ พบกับครูสุภาวดีนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องลักษณะนาม คุณใช่ไหมคะลักษณะนามคราวที่แล้วเนี่ยครูก็ได้พูดถึงลักษณะนามไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาทบทวนในคราวที่แล้วก่อนจำได้ไหมคราวที่แล้วเราเรียนอะไรไปคะ เป็นชนิดของคำนามนั่นเอง ชนิดของคำนามมีกี่ชนิดเอ่ย มี 5 ชนิดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สามายนาม นามทั่วไปนะคะ แล้วก็วิสามายนามหรือนามเฉพาะ เดี๋ยวครูจะอธิบายสามายนามและวิสามายนามนะคะ อีกรอบหนึ่งนักเรียนดูวิสามายนามมีคำว่าวิอยู่ข้างหน้าให้นักเรียนจำไว้ว่ามันไม่ปกติหรือมันมีความพิเศษกว่าสามายนาม มันอยู่ข้างหน้าสามายนามแบบนี้นะคะ มีความไม่ปกติหรือพิเศษยังไงมาดูกันนะคะ สามายนามอย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างคำว่าครู ครูเนี่ยก็มีครูหลายคนเลยใช่ไหมคะ ครูโดยทั่วๆไปเลยนะคะ ถ้าครูสุภาวดียายิรำนะคะคำนี้เป็นคำวิสามายนาม แค่เติมอะไรลงไปลูก เติมชื่อ ลงไปนะคะ มันมีความชี้เฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นครูสุภาวดียายิรำมีคนเดียวในโรงเรียนของเรานะคะ รู้ทันทีเลยว่าเป็นครูคนไหนใช่ไหมคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า โรงเรียน ในจังหวัดของเรามีโรงเรียนเยอะไหมคะ แล้วในประเทศของเรามีโรงเรียนเยอะไหมคะ เยอะมากโรงเรียนก็คือโรงเรียนโดยทั่วๆไปเลย แต่ถ้าเป็นโรงเรียนไพรีขยาด เติมชื่อโรงเรียนขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่า มีหนึ่งเดียวในอะไรคะ ในประเทศไทยของเรา นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ สามายนามและวิสามายนาม ต่อไป 3 สมุหนาม หรือนามรวมหมู่ อย่างเช่นจะมีคำว่ากอง มีคำว่าฝูง เป็นต้นค่ะ อยู่หน้า อันนี้ครูได้อธิบายไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ต่อไป 4 ก็คืออาการนาม นามบอกอาการ บอกกริยาอาการต่างๆนะคะ ที่เป็นนามธรรมนะคะ มักจะมีคำว่าการ แล้วก็มีคำว่าความอยู่ข้างหน้านั่นเอง อย่างเช่น การกิน หรือไม่ก็ความรักเป็นต้นค่ะ ต่อไปลักษณะนาม นามบอกลักษณะ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ในคราวที่แล้วนะคะ ครูได้สั่งให้นักเรียนทำการบ้านเกี่ยวกับชนิดของคำนามไปแล้วนะคะ ผลปรากฏว่า 95% เนี่ยทำได้ถูกต้อง แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอน และอีก 5% นะคะ ยังไม่ได้ส่งงานคุณครูนะคะ นักเรียนฝากส่งงานด้วยนะคะ ทำด้วยเราจะได้ทันเพื่อนนะคะ แล้วก็ครูจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ อย่าลืมทำส่งคุณครูด้วย เข้าสู่เนื้อหาของเราที่จะเรียนในวันนี้คือลักษณะนามนั่นเองไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะนามหรือคำนามบอกลักษณะหมายถึงคำนามที่ใช้บอกลักษณะของนามเพื่อให้ทราบสัดส่วน รูปพรรณสันฐานของคำนามอย่างเช่นคำว่าแท่งคำว่าบานคำว่า ด้ามนะคะ หรือคำว่าใบนะคะคำนามบางคำเนี่ยอาจจะต้องใช้ลักษณะนามเหมือนกับ ตัวมันเอง อย่างเช่นคำว่าหู หู สองหู อย่างเงี้ยค่ะ จมูก 1 จมูก อำเภอ 1 อำเภอ จังหวัด 1 จังหวัดนะคะ ประเทศ 1 ประเทศ เป็นต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูยกตัวอย่างลักษณะนามให้นักเรียนดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีเป็นรูปอะไรบ้างคะ รูปที่1 เป็นดินสอ นักเรียนคิดว่าลักษณะนามของดินสอคืออะไรคะ เป็นแท่งแน่นอน เราใช้ทุกวันดินสอเนี่ยไม่พลาดแน่ คงไม่มีใครตอบเป็นอย่างอื่นแน่ ต่อไปคืออะไร ปากกาใช้เป็นด้าม ปากกา1ด้าม แล้วยางลบล่ะคะ 1 อันไหมลูก เรียกว่าอะไร เรียกว่าก้อน ยางลบ 1 ก้อน แล้วนาฬิกาล่ะคะ เรียกว่าอะไรคะ นาฬิกา 1 อัน หรือเปล่า นาฬิกาเรียกเป็นเรือน นาฬิกา 1 เรือน ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวอย่างต่อไปคือคำว่าเล่ม คำนามอะไรบ้างที่มีลักษณะนาม เหมือนกันนะคะ มาดูพร้อมๆกับครูเลยค่ะ แน่นอนเลยคือหนังสือ อันนี้นักเรียนคงรู้จักแน่นอน หนังสือ 3 เล่ม เทียน 1 เล่ม ต่อไปสมุดที่เราใช้เขียนก็เรียกเป็นเล่มนะคะ กรรไกรอันแน่ นักเรียนบางคนอาจจะใช้ผิดใช่ไหมคะ บางคนอาจจะใช้เป็นกรรไกร 1 อัน ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นกรรไกร 1 เล่ม มีดนะคะ ก็ใช้เป็นเล่ม ต่อไปอะไรคะ จอบ แล้วก็เสียม ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย อาจจะมีคำอื่นอีกนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างมาให้นักเรียนดู มีใครใช้ลักษณะนามของคำต่อไปนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาถูกบ้างคะ หรือ มีผิดไปบ้างคะ เรามาเรียนรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปคำว่าใบ ลักษณะนาม คำว่าใบมีคำนามคำไหนบ้างนะคะมาดูพร้อมๆกับครูเลยค่ะ หมอนที่เราใช้นอนทุกวันหมอน1ใบแน่นอนค่ะใบไม้1ใบต่อไปถุง ต่อไปเป็นกระเป๋า1ใบ แล้วก็หมวก1ใบ แล้วก็หม้อ1ใบนะคะ ขันอาบน้ำขันก็ใช้คำว่าใบสุดท้ายคืออะไรครกเราอยากรู้ไหมคะว่าครกเขาก็ใช้ใบเหมือนกัน เป็นยังไงเอ่ย ใช้ผิดกันไปบ้างหรือเปล่า คำตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ คำว่าคันแน่นอนค่ะเป็นรถยนต์1คันมีอะไรอีกร่ม ร่ม1คันมีใครใช้ผิดบ้างคำว่าร่มนะคะต่อไปเป็นช้อนช้อน1คันส้อมก็เรียกเป็นคันเหมือนกันนะคะช้อนไม่ใช่ช้อน1อันนะคะเป็นคันช้อน1คันต่อไปจักรยาน1คันสุดท้ายคือมอเตอร์ไซค์1คัน ร่มกับช้อนเนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะอาจจะยังเรียกผิดอยู่บ้างนะคะ เรามาดูการบ้านกันนะคะให้นักเรียน ยกตัวอย่างคำนามที่ใช้ลักษณะนามที่กำหนดให้มา3คำอย่างข้อที่1คำว่าใบคุณครูยกตัวอย่างให้แล้วนะคะอย่างเช่นใบไม้ หมอน หมวก ข้อที่2จะเป็นก้อนอย่างเช่นอะไรบ้างเมื่อกี้มียางลบมีอะไรอีกมีสบู่ใช่ไหมคะมีอะไรอีกเรียนลองไปหามาต่อไปคำว่าเล่มคำว่าเล่มมีอะไรบ้างนะคะให้เรียนเขียนมาคำว่าหลัง ต้น องค์สุดท้ายคำว่าคันทีนี้ให้นักเรียนนะคะตีตารางเหมือนคุณครูเลยนะคะแบ่งเป็น2ช่องแบบนี้นะคะมาตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะคะไม่ต้องระบายสีแบบคุณครูนะคะตีเฉพาะตารางอย่างเดียวนักเรียนทำเสร็จแล้วส่งมาที่ไหน ที่ไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูจะตรวจ ผ่านไลน์ว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่านะคะหรือนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียนลองไปค้นหาด้วยตัวเองนอกเหนือจากคำที่คุณครูไม่ได้สอนนะคะเรียนอาจจะ search หาใน Google หรือใน YouTube นะคะด้วยตัวเองได้นะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ